วรพุทธเจ้า เอามโนและศิรกรานนบพระภูมิบาลบุญญาดิเรก เอกบรมจักริน พระสยามิน พระยศยิ่งยง เย็นศิราเพราะพระบริบาล ผล พระคุณทารักษา ปวงประชาเป็นสุขสันต์ขอบันดาลถ้าประสงค์ใด จงสฤษ ดัง หวังว่าฤหารือไทย ดุจจะถวายชัย ชัยโย
ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือในจุดนี้
ขอบคุณครับ สรรเสริญพระบารมีนะครับ
ครับก็เป็นการธรรมเนียมเนาะของการแสดงหลาย
ครับผม
ๆ อย่างนะครับเดี๋ยวนี้เวลาเราไปดูหนังก็เช่นเดียวกันเนาะ
นะครับ ใช่ใช่ครับ
นะครับมหรสพต่าง ๆ นะครับ เราก็จะเริ่มต้นด้วยเพลงเพลงนี้นะครับ
ถือเป็นการถวายความเคารพนะครับแล้วก็ถือเป็นสิริมงคลกับทุกคนด้วย
ใช่
เอาละ
ช่วงนี้เด็กๆเนื่องจากเป็นช่วงถวายความอาลัยเนาะเด็ก ๆ คงจะเวลาเปิดทีวีเราก็จะได้ยินเสียงเพลงต่าง
ครับ
ๆ นะครับ ที่เป็นเพลง
มีหลายเพลงเลยช่วงนี้
นะครับเฉลิมพระเกียรติต่างๆนะครับ ที่ตามสถานีทั้งโทรทัศน์ทั้งวิทยุก็จะเปิดนะครับ
ครับ
ก็ช่วงนี้เราก็จะแนะนำให้รู้จักกับเพลงเฉลิมพระเกียรติต่างๆ เหล่านี้นะครับ ก็มีเพลงที่เราจะร้องเป็นเพลงแรกนะครับเพลงนี้ก็ถูกแต่งในปี
ครับ
56 นะครับในวโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 86 พรรษานะครับ
ครับผม
ก็เป็นความร่วมมือของกระทรวงวัฒนธรรม แล้วก็หน่วยงานต่างๆนะครับ ซึ่งต้องการจะเผยแพร่นะครับ พระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวให้กับ คนต่างได้รู้นะครับ ก็ทำเป็นซีดีแจก
ครับ
2,000 กว่าชุดเลยนะครับ
อืม
แล้วก็เพลงนี้ก็มีเนื้อหาที่เกี่ยวกับคำสอนนะครับต่างๆ
ครับ
ในพระพุทธศาสนาเอามาร่วมด้วยนะครับ เพลงนี้ชื่อเพลงว่าพระราชา
ผู้ทรงธรรมครับ
ผู้ทรงธรรมนะครับถ้าเกิดร้องได้ก็ช่วยกันร้องนะครับ
อ่า
เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม คือถ้อยคำที่พระองค์ทรงให้ไว้ ช่างแสนจะโชคดีที่เกิดเป็นคนไทย ได้ภาคภูมิใจเสมอมา
ถ้ามีใครถามทำไมคนไทยถึงรักพระองค์อย่างนี้แค่ได้ชมพระบารมี ก็ยิ้มทั้งน้ำตา ถ้าหากให้อธิบายเหตุผล นานา คงต้องใช้เวลาเท่าชีวิตนี้
เพราะท่านทำเพื่อคนไทยด้วยธรรมะของพระราชา หวังให้เราชาวประชาอยู่ดีกินดี ท่านต้องเหนื่อยเพราะงานหนักไม่เคยพักจวบจนวันนี้ช่างโชคดี ที่แผ่นดินนี้ มีราชาผู้ทรงธรรม
ทรงเป็นนิยามแห่งความดี เป็นอัญมณีที่เลิศล้ำ สดสวยใสกระจ่างสว่างด้วยธรรม ด้วยน้ำพระทัยที่เมตตา
ถ้ามีใครถามทำไมคนไทยถึงรักพระองค์อย่างนี้ แค่ได้ชมพระบารมี ก็ยิ้มทั้งน้ำตา ถ้าหากให้อธิบายเหตุผล นานา คงต้องใช้เวลาเท่าชีวิต
ช่วยกันร้องได้นะครับมา เพราะท่านทำเพื่อคนไทยด้วยธรรมะของพระราชาหวังให้เราชาวประชาอยู่ดีกินดี ท่านต้องเหนื่อยเพราะงานหนักไม่เคยพักจวบจนวันนี้ช่างโชคดี
โชคดี
ที่แผ่นดินนี้ มีราชาผู้ทรงธรรม น่าชื่นใจมากพี่ท็อปเห็นหลายๆคนร้องได้ด้วยร้องตามไปกับเราด้วยนะครับ ดังๆเลยร้องดังๆเลยนะครับ อ้าวมา เพราะท่านทำเพื่อคนไทยด้วยธรรมะของพระราชาหวังให้เราชาวประชาอยู่ดีกินดี ท่านต้องเหนื่อยเพราะงานหนักไม่เคยพักจวบจนวันนี้ช่างโชคดี ที่แผ่นดินนี้ มีราชาท่านทำเพื่อคนไทยด้วยธรรมะของพระราชาหวังให้เราชาวประชาอยู่ดีกินดี ท่านต้องเหนื่อยเพราะงานหนัก ไม่เคยพักจวบจนวันนี้ช่างโชคดี ที่แผ่นดินนี้ มีราชาผู้ทรงธรรม
โอ้หลายคนร้องได้อยู่นะเพลงนี้
นะครับ
เสียงปรบมือดังมากเลยครับ
เยี่ยม ฮะ
เสียงปรบมือดังมาก
เฮ้ยเสียงปรบมือ
ปรบมือได้ปรบมือได้ ให้ปรบมือให้ตัวเอง
เฮ้ย มันเป็นมารยาทพื้นฐานของการฟังดนตรี
โอ้ย ก็เขา
ฮะ
กำลังอินไหมอ่ะ
อ๋อเด็กๆกำลังอิน
เขากำลังอินเขากำลังอิน
ไม่เรากำลังปลุกวิญญาณของเด็กๆขึ้นมาอยู่ตอนนี้นะครับ
นะครับ ก็อยากให้น้องๆได้มีโอกาสฟังเพลงพระราชนิพนธ์แล้วก็เพลงเทิดพระเกียรติหลายๆเพลงนะครับซึ่งเราจะได้รู้ว่านอกจากเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่เป็นมืออาชีพต้องเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ดีนะครับมีคุณธรรมด้วยนะครับ
ใช่นะครับ ใช่ นั่นนะสินะครับอ่ะเพลงต่อไปก็จะเป็นเพลงพระราชนิพนธ์นะครับเป็นเพลงพระราชนิพนธ์เพลงซึ่ง
ครับ
โอ้มีหลายเวอร์ชันมากเพราะว่านักดนตรีรุ่นใหม่ๆก็มักจะเอามา cover นะครับทำเป็นเวอร์ชันต่างๆเพลงนี้เนี่ยก็เล่าประวัติให้ฟังก่อนเด็กๆอาจจะได้รู้ที่ไปที่มาของเพลงนี้ว่าเอ๊ะมีที่ไปที่มายังไงนะครับก็เล่าให้ฟังว่า
ครับ
สมัยก่อนนู้นนะครับตอนที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรงรักกับ ในขณะนั้นเป็นหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์นะครับก็คือพระราชินีนี่แหละนะครับ
ครับก็คือพระราชินีนะครับ
ใหม่ๆเนี่ยก็มีจังหวะช่วงหนึ่งซึ่งทรงห่างกันอยู่เนาะนะครับ สมเด็จพระราชินีเนี่ยอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์พระเจ้าอยู่หัวอาจจะเสด็จไปตากอากาศที่ฝรั่งเศสหรืออะไรอย่างนี้นะครับในช่วงจังหวะที่สองพระองค์ห่างกันเนี่ยก็ทรงมีความคิดถึงนะแล้วก็ตอนนั้นเนี่ย
ครับ ครับ อืม
ในหลวงก็พระราชนิพนธ์เพลงนี้ขึ้นมานะแทนความรู้สึกที่ทรงคิดถึงนะครับ หม่อมราชวงศ์สิริกิติ์ในขณะนั้นนะครับก็เกิดเป็นเพลงที่ชื่อว่าอาทิตย์อับแสงขึ้นมานะครับก็เวอร์ชันภาษาอังกฤษชื่อเพลงว่า Blue Days นะครับตอนนั้นทรงพระราชนิพนธ์ขึ้นมา2เพลงก็คือเพลงนี้นะครับอาทิตย์อับแสงกับอีกเพลงหนึ่งก็คือเพลง เทวาพาคู่ฝันนะครับเราอาจจะไม่ค่อยได้ยินเทวาพาคู่ฝันนักนะครับแต่ว่าเพลงนี้อาทิตย์อับแสงเนี่ยจะได้ยินบ่อยๆนะครับก็เพลงนี้ก็เป็นเพลงที่เนื้อหาแล้วก็
เทวาพาคู่ฝันครับ อ่า
ความรู้สึกในโทนเพลงอ่ะ
ก็เป็นความคิดถึงนะก็จะเศร้าๆหน่อยเพราะว่าท่าน
ใช่มันก็จะไม่
สองพระองค์อยู่ไกลกันใช่ไหมครับ
ดู ใช่นะครับก็จะไม่ได้ดูแบบว่า happy รื่นเริงแต่ว่าจะเป็นโทนเศร้าๆนิดนึงนะครับแล้วก็เพลงนี้มีความสำคัญอีกจุดหนึ่งก็คือว่า
ครับ
ในช่วงผ่านไปอีกหลายปีนะตอนที่ 12 สิงหาเนาะก็เป็นวันพระสมภพของพระราชินีนะครับก็ทรงร้องสองเพลงนี้ในงานปาร์ตี้นะครับวันเกิดนะวันพระราชสมภพนะครับแล้วก็ในวันนั้นก็ทรงร้องสองเพลงนี้ก็คืออาทิตย์อับแสงกับเพลงเทวาพระคู่ฝันนะครับแล้วก็ในวันนั้นเองเนี่ยพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวก็ทรงพระราชทานแหวนมั่นนะพูดง่ายก็คือทรงขอมั่นน่ะวันนั้นน่ะถ้าเป็นภาษาชาวบ้านเราก็คือขอแต่งงานแหละวันนั้นน่ะนะครับก็ทำให้เพลงนี้เนี่ยมีความผูกพันกับทั้งสองพระองค์มากเลยนะครับก็เพลงนี้ชื่อว่าเพลงอาทิตย์อับแสงนะ
พระราชินีครับ เทวาครับ เป็นวันขอมั่น ครับผม นะครับ ครับผมแล้ววันนี้ได้รับเกียรตินะครับจากนักร้องเสียงสวยของเรา
เสียงคุณภาพฮะ
แล้ว ก็สวยด้วยนะครับ
หลายคนอาจจะนึกว่าเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่เสร็จแล้วเดี๋ยวจะให้โอวาทต่อนะครับลองฟัง
<laughs> เรียนเชิญคุณพี่จ๋านะครับปรบมือให้พี่จ๋าหน่อยแล้วเด็กๆ
ครับฟังเพลงนี้ดู
น้องๆจะเคยได้ฟังจากเพลงประกอบละครนะ
โอ้ประกอบละครด้วยใช่ไหมเพลงนี้โอเคครับผม
ใช่ คุณชายประวัติรุตรู้สึกเอ๊ะ
คุณชายอะไรนะอะไรปรุดๆนะ
ใช่ไหม ฮะ อ๋อลนละพี
คุณชายรณพีครับผมคุณชายรณพี
ชอบแต่ประวัติรุต
<laughs> แหมเอาแต่คนชอบเลยนะ เชิญครับ
เคยชม ร่วมพิรม ใจ ด้วยความรักจริงยิ่งใหญ่ ผูกพันหัวใจ เรามัน รักเอ่ย เคยอยู่เคียงกัน ร่มเย็นมิเว้นวายวัน ด้วยความสัมพันธ์ยืนยง ที่ว่างาม ยามอยู่เคียงคง สุริยาแสงส่อง ปวง ชีวิตในโลกดำรงร่างใจ ร้างกัน วันห่างไป ไกล มืดมนมองมัวปานใด เยือกเย็นเข็นใจ รันจวน ไกล กัน พาพลันใจ ครวญ ร่างกายสุดโทรมทุกส่วน จิตใจร้อนรวนแรงอ่อน รักเอ่ย เลยกับอาวรณ์ ค่ำคืนฝืนใจไปนอน ยิ่งดูเหมือนฟอนไฟรน ที่ว่าสาม ยามห่างดวงกมล สุริยามองมน ปวน ชีวิตในโลกอับจนเสื่อมทราม หวังคอย คอยเฝ้ามองยาม จวบจนที่ว่าเรื่องงาม ศพความรักยามคืนคง จวบจนที่ว่าเรื่องงาม ศพความรักยาม คืนคง
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวนะเมื่อกี้พี่เห็นน้องคนหนึ่งไม่น่าเชื่อนั่งร้องได้อะร้องตามอะน้องแว่นอะ
อุ้ย พี่ครับ
เดี๋ยวพี่ครับ
แว่นประมาณครึ่งห้อง
พอพี่จ๋าบอกแว่นเนี่ยเขาสะดุ้งกันประมาณ 50% ของห้องฮะพี่จ๋าฮะ
น้องแว่นดำสวยๆน่ะ
ครับแว่นดำสวยๆด้วย
น้องข้างหน้าไง
สวยทุกคน ครับชื่ออะไรนะครับ
พริกป่นโอ้โหเยี่ยม
ชื่อพริกป่น
มีความเผ็ด พริกป่นเคยได้ยินมาจากไหนครับ
ครับ
เคยได้ยินจากไหน อ๋อต้องท่องเนื้อเพลงตอนม.1
โอ
อ๋อเป็นกิจกรรมในห้องเรียน
้ ดีจังเลยดีจังเลยนะครับ
เยี่ยมเยี่ยม
เอาขอเสียงปรบมืออีกครั้งกับพี่จ๋าด้วยครับ นะครับปกติพี่จ๋าจะปรากฏตัวเฉพาะเวทีใหญ่ๆคนหลักหมื่นเท่านั้นนะฮะ
ก็ปรากฏตัวเฉพาะช่วงพระจันทร์เต็มดวงนะครับ
โอ้ย อัน
แล้วก็ช่วงข้างแรมแกจะไม่ค่อยมาเท่าไหร่นะครับ
นั้นแมวป่าแล้วมั้งพี่
ตอนนี้เด็กๆถูกสะกดแล้วอยู่ในมนตรา
อยู่ในมนตราของพี่จ๋านะครับ
อยู่ในมนตรา
เลยไม่รู้จะกลับสู่โหมดธรรมดาได้ไหมเนี่ย
เราต้อง กลับสู่โหมดธรรมดามาปลุกวิญญาณเด็กๆขึ้นมานิดนึง
อ่ะมาลองช่วยกันฟังเพลงนี้ดีกว่าครับ
จะรู้จักไหมเนาะ
พยายามจะทำวิธีต่างๆให้เธอนั้นรักฉัน พยายามทุกวันมอบให้ทุกอย่างที่เธอต้องการ เหมือนอยู่บนสะพานที่มีปลายทางคือใจของเธอ ยังคงคิดระวังจะนำเอารักแท้นี้ไปให้
อยากฟังเสียงอ่ะ
แต่ทำไม เดินทางเดินนานไม่ถึงสักที
โอ้โห สงัดมาก แต่ทำไม
แต่ทำไม มองดูเส้นทางเหมือนยาวออกไป
ช่วยร้องมาดังๆเลย
อยากรู้ว่าฉันต้องทำตัวอย่างไร
Come on อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกทีอีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียทีมีทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจ
ได้
ได้โปรดว่าไง บอกฉันให้รู้ทีว่า
ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย
มีความหมา ย
เออ
ยังไม่คิดยอมแพ้ฉันเพียงแต่อ่อนล้าก็เท่านั้น ภายในใจยังคงรักเธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน คงจะดีไม่น้อยถ้าเธอบอกให้ฉันได้รับรู้ความในใจของเธอเหตุผลต่างๆที่เธอซ่อนไว้ ว่าทำไม เดินมาเนิ่นนานไม่ถึงสักทีมาแต่ทำไม มองดูเส้นทางเหมือนยาวออกไป ก็อยากรู้ว่าฉันต้องทำตัวอย่างไร Come on อีกไกล